สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ติดใต้คลิป เริ่มต้นกันที่อนาคตของเจสซี่ลินการ์ดครับกับบทเรียนราคาแพงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดูเหมือนว่าอนาคตของเจสซี่ลินการ์ดนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกของปีศาจแดงได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงที่โซชาโดนไล่ออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยผลงานย่ำแย่ในพรีเมียร์ลีกเป็นสาเหตุให้กุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้โดนอัปเปหิออกจากตำแหน่งนายใหญ่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งในเวลาเดียวกันครับกับการที่คาดหมายว่าดาวเตะวัย9ปีรายนี้ได้รับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สร้างความประทับใจที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อครึ่งฤดูกาลที่แล้วด้วยการจัดไปถึง9ประตูกับ5แอสซิสต์ลินการ์ดได้ย้ายกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงซัมเมอร์ด้วยทางเลือกที่เป็นไปได้2ทางคือ 1 การเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีมของโซชาและ2ครับคือการสลับไปสานต่อฟอร์มยอดเยี่ยมที่ลอนดอนสเตเดียมแบบถาวรและด้วยคำมั่นสัญญาของโซชานะครับในตอนนั้นแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาอยากให้ดาวเตะรายนี้นะครับก้าวขึ้นจากศูนย์อะคาเดมี่อยู่กับทีมต่อไปเพื่อรอโอกาสในการกลับมาเฉิดฉายครั้งหนึ่งหากแต่ว่าสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นนะครับมันกลับตรงกันข้ามลินการ์ดได้รับโอกาสเพียง9นัดในทุกรายการครับแถมยังออกสตาร์ทตัวสำรองถึง8เกมด้วยกันครั้งเมื่อโซชานะครับโดนไล่ออกไปวันที่ 21 พฤศจิกายนความหวังของกองกลางอังกฤษรายนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในการเข้ากุมบังเหียนของราล์ฟ รังนิกหลายคนเชื่อว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับแมนยูอย่างแน่นอนและโอกาสที่นักเตะตัวสำรองได้พิสูจน์ตัวเองอย่างไรก็ตามครับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวที่ราล์ฟ รังนิกนั้นเนี่ยนำมาสู่ทีมปีศาจแดงนั่นคือแผนการเล่นในระบบ 4-2-2-2 ซึ่งกำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักในเวลานี้นอกนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างลินการ์ดได้รับโอกาสในการลงเล่นภายใต้การคุมทีมของรังนิกเพียงเกมเดียวเท่านั้นนั่นคือนัดที่เสมอกับยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจากนั้นนะครับเราไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาของเขาในสนามอีกเลยดังนั้นเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเปิดฉากขึ้นนะครับชื่อของลินการ์ดนั้นจะถูกยกขึ้นมาบนเวทีอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้เขาเหลือสัญญาเพียง6เดือนกับยูไนเต็ดนะครับที่ไม่สามารถเรียกร้องอะไรไปมากกว่านี้หากพวกเขาต้องการจำใจขายลินการ์ดออกไปในราคาเพียงนิดหน่อยแลกกับการที่ไม่ต้องเสียนักเตะไปแบบฟรีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ถือเป็นการเดินหมากที่ผิดพลาดซ้ำซากในตลาดการซื้อขายนักเตะของปีศาจแดงว่ากันว่าคนที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ไปแบบเต็มๆนั่นก็คือโซชาครับผู้ให้ความหวังต่อลินการ์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอดีตกุนซือยูไนเต็ดกล่าวออกสื่อว่าเขาต้องการแข้งรายนี้เอาไว้กับทีมให้ได้ให้เจ้าตัวนั้นได้พิสูจน์ตัวเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับกลับตรงกันข้ามลินการ์ดได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมเดียวเท่านั้นในระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนหากรู้มาก่อนหน้านั้นว่าตัวเองไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแบบนี้เชื่อว่าลินการ์ดนะครับคงจะต้องคิดถึงเรื่องการย้ายกลับไปยังเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงตลาดหน้าร้อนอย่างแน่นอนแต่ด้วยคำพูดของโซชาครับทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะได้รับโอกาสหลังจากที่ทำผลงานได้ดีกับขุนค้อนและก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในช่วงท้ายฤดูกาลก่อนซึ่งได้พิสูจน์แล้วนะครับว่ามันไม่เป็นความจริงอนาคตของลินการ์ดนะครับยิ่งถูกตอกย้ำเข้ามาอีกเมื่อราล์ฟ รังนิกยังไม่ได้เดี่ยวแล แม้ฟอร์มการเล่นของทีมนะครับในช่วงหลังนี่จะทรงๆสุดๆในขณะที่นักเตะอย่างบรูโน่ เฟร์นันด์สโดน drop แล้วก็มาคัส แรชฟอร์ดนะครับโดนวิจารณ์อย่างหนักเละเทะเจ้าตัวเนี่ยยังไม่อยู่ในสายตาของกุนซือคนใหม่ด้วยซ้ำการถูกปฏิเสธจากผู้จัดการทีมถึง2คนในฤดูกาลเดียวกันคงจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของแข้งรายนี้จะทบทวนอนาคตของตัวเองในเดือนมกราคมนี้ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ยังแสดงความไร้ประสิทธิภาพในการซื้อขายอีกครั้งหนึ่งแทนที่พวกเขานะครับจะได้เงินอย่างน้อยนะครับ20 ล้านปอนด์กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับอาจจะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยก็ว่าได้ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ